สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมา
คนบ่คือ
รีวิวนะคะอันนี้ก็จะเป็นโบดู อันนี้ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ สะอาดละเนี่ยจุบเลยจุบ นะคะตรงนี้ก็จะเป็นรูปพี่ปานแต่เราแต่เราไม่ค่อยรู้ไปไหนนะคะต้องชื่อให้ว่าพี่ปานเราจะให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ
มากินข้าวไว้
เขานอนเลย
มันใสนะคะหน้าใสมาก
มันอยู่
แต่ขนมก็ยังบ่อยาก
เขาติดอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ผู้ใดหนึ่ง
งั้นไปดูกันเลย ไม่แกะไปแล้ว แกะเสร็จแล้วนี่ค่ะก็จะเป็นรูปนี้ ยาก็ นี่ให้ญาติทำให้นะคะเนี่ยค่ะ แกะแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะใครไม่อยากให้อันนี้แต่ก็ขออภัยด้วย
เสือเขาลงเปิดที่นอกเขาเอาให้
มันเก่า
ลูกบูน่ารัก บ๊ายบาย
เป็นนั่นมันไง มันอ้วน